เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะกับนักวิชาการนะคะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณดาจันทร์สมผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพัฒนาเศรษฐกิจนะคะจากนิด้านะคะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเก๋คุณหนุ่ยสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราร่วมพูดคุยกันแล้วก็อยากจะหาทางออกเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันจะต้องมีกลไกอะไรที่เพิ่มเติมในการตรวจสอบหรือมันจะต้องมีคู่มือเป็นมาตรฐานไหมในการจัดระเบียบเรื่องของการทำบัญชีเงินวัดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนที่วัดไร่ขิงนะคะอาจารย์เองศึกษาข้อมูลมามีสถิติแล้วเหมือนกับดูเรื่องนี้มามาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันอาจารย์มองว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่เหมือนมันมันเอื้อนะคะแล้วก็เหมือนเป็นช่องโหว่ทำให้เกิดโอกาสมีการใช้เงินที่ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ
ค่ะคือจริงๆต้องเรียนก่อนว่าเรื่องของสาเหตุหลักๆนะคะโครงสร้างอาจจะต้องไปดูที่โครงสร้างการบริหารวัดก่อนว่า
ค่ะ
วัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะคะภายใต้พระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้าแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแล้วก็มีการแก้ไข อีกอีกสองครั้งนะคะแล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมาจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าวัดเนี่ยเนื่องจากว่ามีการกำหนดในเรื่องของการบริหารจัดการดูดูแลศาสนสมบัติของวัดเนี่ยนะคะเอ่อเอาไว้เนี่ยเดิมเนี่ยภายใต้พรบเนี่ยเป็นกฎกระทรวงฉบับที่สอง
ครับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเลยแล้วก็เพิ่งมีการนำเสนอกฎกระทรวงในเรื่องของการจัดการดูแลศาสนาศาสนสมบัติเนี่ยออกมาล่าสุดคือเมื่อตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เออพอไปดูจริงๆแล้วอ่ะภายในภายใต้กฎกระทรวงฉบับที่เอาออกมาเพื่อออกมาภายใต้พรบคณะสงฆ์นะคะเพื่อที่จะกำกับการบริหารจัดการดูแลศาสนสมบัติต่างๆเนี่ยภายในวัดเนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างเดิมก็คือให้อำนาจท่านเจ้าอาวาสในการเป็นผู้ที่ดูแลตรวจตราความเรียบร้อยรวมถึงมอบหมายให้พระสงฆ์หรือบุคคลใดเนี่ยทำบัญชีของวัดแล้วก็นำส่งให้ท่านเจ้าอาวาสตรวจตราซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายเขียนเอาไว้แค่นั้นไม่ได้มีการบอกออกไปว่าจะต้องนำส่งข้อมูลชุดนั้นน่ะไปให้กับใครจนกระทั่งมีคำสั่งมหาเถรสมาคมเมื่อตอนปีห้าแปดนะคะที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าให้นำส่งไปที่สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติถ้าเป็นวัดในภูมิภาคก็ส่งไปที่สำนักพุทธจังหวัดถ้าเป็นในกรุงเทพก็ส่งไปที่สำนักพุทธแห่งชาติทีนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่ากลไกในการบริหารวัดเนี่ยให้อำนาจท่านเจ้าอาวาสเป็นหลักแล้วก็อาจจะไม่อาจจะมีไวยาวัจกรมาช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องต่างๆที่สงฆ์อาจจะไม่สะดวกในการดำเนินการด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีไวยาวัจกรมาได้แต่ที่ไวยาวัจกรก็กำหนดคุณสมบัติเอาไว้กว้างๆว่าเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีประวัติล้มละลายหรือว่าไม่เคยถูกให้ออกจากราชการอันเนื่องมาจากการทุจริตทางด้านการเงินอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะทีนี้ตรงนี้มันก็เลยเห็นว่าโครงสร้างการบริหารเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่กับท่านเจ้าอาวาสเป็นหลักแล้วก็ในเรื่องของการ
อืม อืม
เอ่อทำบัญชีวัดเนี่ยก็ไม่ได้มีการกำหนดรูปแบบบัญชีที่ค่อนข้างจะสามารถตรวจสอบได้นะคะ
ค่ะ
รูปแบบบัญชีที่มีอยู่ตอนนี้ที่ให้นำส่งให้สำนักพุทธเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบบัญชีอย่างง่ายเป็นบัญชีที่แบบว่าลงรายรับรายจ่ายของวัดเป็นรายเดือนนะคะแล้วก็เอามารวมกันเป็นรายเก้าเดือนแล้วก็นำส่งให้สำนักพุทธตรงนี้มันจะเห็นได้ว่ากลไกในการตรวจสอบเนี่ยมันหายไปนะคะรวมถึงกลไกที่ลงไปบอกว่าในแต่ละวัดเนี่ยควรจะต้องมีการบริหารจัดการในลักษณะที่มีการตรวจสอบภายในหรือว่าการถ่วงดุลอำนาจของท่านเจ้าอาวาสในแง่ที่ว่าในรูปแบบของโครงสร้างคณะกรรมการอย่างเงี้ยจริงๆกฎหมายไม่ได้กำหนดแต่ว่าบางวัดก็อาจจะมีคณะกรรมการในการบริหารไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นได้ว่าเออมันมีช่องโหว่อยู่หลายประการค่ะไม่ว่าจะเป็นการบริหารที่เอ่อไม่ได้อยู่ในรูปของการถ่วงดุลภายในอย่างเช่นการมีคณะกรรมการมาช่วยในเรื่องของการดูแลบริหารจัดการเรื่องต่างๆภายในวัดนะคะอันที่สองก็คือเรื่องบัญชีเนี่ยมันเป็นบัญชีที่จัดทำขึ้นอย่างง่ายโดยที่ไม่ได้มีการเอ่อเป็นไปตามหลักการบัญชีที่ที่รับรองกันโดยทั่วไปซึ่งแน่นอนมันอาจจะยากก็ได้แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าบัญชีแบบนั้นน่ะมันทำให้การตรวจสอบเนี่ยเป็นไปได้ง่ายกว่าแต่ว่าบัญชีที่วัดใช้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นบัญชีอย่างง่ายซึ่งมันทำให้เกิดกฎเอ่อเกิดขาดการตรวจสอบขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำได้ยากขึ้น
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ระเบียบในเรื่องของการเบิกจ่ายก็ไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะต้องเบิกจ่ายอย่างไรเพียงแต่บอกกว้างๆว่าวัดดำรงเงินเอาไว้ในในเอ่อวัดดำรงเงินสดเอาไว้ในในในวัดได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทแล้วนอกนั้นต้องเข้าธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีการพูดถึงว่าเวลาจะเบิกจะจ่ายเนี่ยควรจะต้องมีใบอนุมัติอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ว่าบางวัดก็ทำนะแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีการเขียนไว้ในกฎหมายอันนี้จะเห็นว่าตัวเอ่อหลักๆแล้วก็ข้อมูลที่ส่งให้สำนักพุทธเนี่ยสำนักพุทธไม่ได้เอาไปดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบหรือว่ามีลักษณะของการสอบทานข้อมูลชุดนั้นว่าเออมันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันก็ขาดกลไกตรงนี้ไปอันนี้ถ้าเอากว้างๆก็จะเห็นได้ว่ามันมีช่องโหว่อยู่หลายจุดที่ทำให้มันอาจจะเกิดเหตุในเรื่องของการทุจริตหรือว่าเกิดเหตุที่เป็นวัตถุการพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นมาได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ฉะนั้นเองคณะกรรมการบริหารวัดเองเนี่ย ก็เหมือนจะต้องเป็นคณะกรรมการบริหารวัดที่ ที่แยก แยกออกมาจริงๆจากอำนาจของ ของเจ้าอาวาส อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ จะได้ เอ่อ ถ่วงดุลในการตรวจสอบกันได้ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
จริงๆจะเรียกว่าแยกเลยก็คงไม่ได้ไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วโดยโครงสร้างธรรมาภิบาลปกติค่ะเราจะสามารถแบ่งออกได้เป็นเอ่อสามสามระดับเนาะก็คือระดับของการเป็นเจ้าของนะคะระดับของการเป็นเอ่อคณะกรรมการบริหารแล้วก็ฝ่ายจัดการคือองค์ประกอบที่สามตามโครงสร้างธรรมาภิบาลปกติทีนี้บังเอิญวัดเนี่ยความเป็นเจ้าของไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าวัดเป็นองค์กรสาธารณะไม่มีเจ้าของที่เป็นยืนยันตัวตนได้อย่างชัดเจนว่าใครเป็นเจ้าของต้องยอมรับว่าเราก็เป็นเจ้าของร่วมกันแหละเพียงแต่ว่าคณะกรรมการน่ะถ้าหากมีขึ้นมาได้มีองค์ประกอบสามารถกำหนดองค์ประกอบขึ้นมาว่าองค์ประกอบควรจะเป็นบุคลากรจากภายนอกนะหรือมีส่วนร่วมจากชุมชนเข้ามา
อืม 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 ค่ะ
ร่วมในเรื่องของการบริหารจัดการให้กับวัดได้เนี่ยอันนี้มันก็อาจจะทำให้เอ่อแทนที่ท่านเจ้าอาวาสจะเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นในรูปของคณะกรรมการที่มีบุคคลภายนอกหรือเป็นชุมชนในพื้นที่ที่มาเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารหรือพัฒนาวัดด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ
จริงๆมันก็เหมือนกับการการการถ่วงดุลนั่นแหละ <laughs> ถ่วงดุลในแง่ที่ว่าแทนที่จะให้ท่านเจ้าอาวาสดูทุกอย่างจนเบ็ดเสร็จแล้วก็มุมนึงเนี่ยมันก็ทำให้ลดภาระท่านเจ้าอาวาสด้วยว่าท่านเจ้าอาวาสก็เนื่องจากว่าท่านก็มีกิจของสงฆ์ของท่านใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่า
อืม
เอ่อเรามีคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมจากชุมชนหรือคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสถาบันการศึกษาที่จะพร้อมที่จะเข้าไปช่วยในการดูแลเนี่ยมันก็จะทำให้มีลักษณะของการถ่วงดุลมากขึ้นอันนี้ก็ก็เหมือนกับจะเรียกว่าแยกออกไปเลยก็คงไม่จำเป็นแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็จะมีองค์ประกอบหนึ่งที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการดูดูแลถ่วงดุลนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้เนี่ยอาจารย์อย่างรูปแบบการทำบัญชีที่อาจารย์บอกว่าณเวลานี้เนี่ยเหมือนปัจจุบันก็ทำไม่ได้แบบว่าเอ่อเหมือนทำง่ายๆแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราจะปฏิรูปหรือคุมเข้มจริงๆแล้วก็จัดระเบียบจริงๆลักษณะการทำบัญชีในอนาคตถ้ามองว่าเป็นทางออกจริงๆเพื่อไม่เอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์มันจะต้องเป็นในลักษณะไหนยังไงเหรอคะอาจารย์
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยวัดจำนวนมากนะคะทำบัญชีอย่างง่ายอย่างที่ณดานำเรียนไปแต่ว่าทางสำนักพุทธเองเนี่ยก็เคยออกคู่มือแนวทางเอ่อคู่มือการจัดทำบัญชีเอ่อการจัดทำบัญชีตามมาตรฐานบัญชีวัดนะคะ
อืม
คืออันนี้ต้องเรียนก่อนว่าสำนักพุทธเองก็ทำมาครั้งนั้นเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ implement ใน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีวัดนำร่อง สิบหก วัดอันเนี้ยเอ่อมันมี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 คู่มือออกมาแล้วแล้วณดาเองก็ดูคู่มืออันนี้แล้วก็เห็นว่ามีความสอดคล้องกับหลักบัญชีเอ่อที่เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปได้นะคะก็หมายความว่ามีการทำรายวันนะมีการแยกประเภทนะมีการตรวจมีการลงในเรื่องของรายการใบเสร็จรับเงินใบเสร็จจ่ายใบสำคัญจ่ายอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะดูแล้วก็มีการลงรหัสเลขของใบสำคัญเหล่านั้นเพื่อให้สามารถเอามาใช้ในการสอบทานได้ซึ่งคู่มือฉบับที่ทางสำนักพุทธทำไว้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถ้าพูดตรงๆก็คือว่าสามารถขยายผลได้เลยนะคะวันนี้ไม่ต้องมานั่งพัฒนาอะไรกันเพิ่มเติมเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสำนักพุทธจะเอาตรงนั้นมาใช้เนี่ยเออก็คิดว่าทำได้เพียงแต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าวัดเนี่ยมันอาจจะมีขนาดใหญ่กลางเล็กแล้วก็มีความหลากหลายที่ตัววัดอยู่พอสมควรอาจจะมีศักยภาพในการทำได้เอ่อไม่เท่ากันนะคะรวมรวมถึงพระที่จำวัดด้วยก็อาจจะมีศักยภาพในการทำไม่เท่ากันเนี่ยจำนวนพระเองก็อาจจะบางวัดก็มีแค่รูปเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้
อ๋อ อืม
ตรงนี้ค่ะถ้าหากว่าสำนักพุทธอันนี้เราคิดง่ายๆเราคิดให้แทนเราเราลองเสนอแล้วกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คำสั่งมหาเอ่อมติของมหาเถรสมาคมเมื่อการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เอ่อทางมหาเถรสมาคมก็ได้มีมติออกมาข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดทำแนวทางบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโดยให้เอาเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นอันนี้จริงๆแล้วถ้าสำนักพุทธจะขยายผลเนี่ยแล้วก็เปิดช่องในเรื่องของการที่ให้มีคณะกรรมการเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการวัดเนี่ย
อืม
อื
เอ่อมันก็จะทำให้จริงๆแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่อะค่ะหรือแม้แต่สถาบันการศึกษาในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือว่าเอื้อประโยชน์ในการทำตั้งต้นระบบให้ได้คือต้องเรียนว่าเราเองในฐานะมูลนิธิเอ่อจริงๆแล้วในที่ผ่านมาเนี่ยมูลนิธินโยบายสาธารณะเพื่อสังคมและธรรมาภิบาลนะคะโดยท่าน
ครับ
ค่ะ
อาจารย์บัณฑิตนิถาวรเป็นประธานมูลนิธิเนี่ยท่านก็ได้เริ่มโครงการนำร่องอยู่เหมือนกันในช่วงสองปีที่ผ่านปีปีแปดเดือนที่ผ่านมานะคะเอ่อด้านเองก็เข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการนั้นด้วยเนี่ยก็ได้มีการลองทำโดยการเอ่อได้ขออาสาสมัครจากสถาบันการศึกษาในพื้นที่จำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของการวางระบบบัญชีวัดซึ่งก็ต้องยอมรับว่าหลายๆวัดที่เราอยู่ในโครงการนำร่องตรงนั้นเนี่ยก็ได้ผลสัมฤทธิ์ออกมาพอสมควรก็คือมีระบบบัญชีแล้วก็ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของการให้ให้ถวายคำแนะนำบ้างมีตรงไหนที่คิดว่าน่าจะต้องเอ่อปรับปรุงแก้ไขก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับเป็นรูปแบบที่สามารถเอาไปขยายผลได้ว่าถ้าเปิดโอกาสให้ชุมชนหรือว่าให้สถาบันการศึกษาหรือว่าให้หน่วยงานราชการในพื้นที่เนี่ยเขาทำลักษณะของการเข้าไปมีส่วนร่วมได้เปิดประตูวัดให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมได้เนี่ย
อืม
เชื่อเชื่อว่าเราจะมีจิตอาสาจำนวนพอสมควรเลยค่ะที่ยินดีที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการวางระบบให้กับวัดเพราะฉะนั้นตรงจริงตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะเอ่อลองพิจารณาดูแล้วก็
อืม
ในแง่ของขนาดวัดเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากขนาดวัดใหญ่ก่อนแล้วก็ขนาดวัดกลางนะคะโดยอาจจะใช้ระบบพี่เลี้ยงเข้ามาช่วยอะค่ะก็คือวัดใหญ่ไปเป็นพอวัดใหญ่เริ่มตั้งต้นได้แล้วก็เริ่มขยายผลไปที่วัดกลางแล้ววัดกลางก็ขยายผลออกไปที่วัดเล็กเนี่ยคือถ้าวางระบบในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยจริงๆแล้วก็ดึงการมีส่วนร่วมของของภาคประชาชนเข้ามามากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าในอนาคตแทนที่เราจะไปบริจาคเป็นเรื่องของเงินใช่ไหมคะก็บริจาคเป็นเรื่องของจิตอาสาหรือเป็นแรงกายเป็นเป็นการเป็นการทำบุญรูปแบบนึงเหมือนกันอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
น่าจะเป็นรูปแบบที่สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติลองอาจจะขอเสนอเพื่อให้ลองพิจารณาในการที่จะไปปรับปรุงได้อะค่ะ
อืมแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นอาจารย์บอกว่าอย่าง
อืม
อย่างประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยค่ะ เหมือนกับบางวัดเองเขาก็มีการทำเรื่องของการจัดระเบียบบัญชี มีการทำบัญชีเหมือนกัน แล้วก็ส่งไปที่สำนักพระพุทธศาสนาเป็นไปตามขั้นตอน แต่ทีนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหมวัดอาจจะเยอะ แล้วก็กระจายอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะการเข้าไปตรวจสอบอะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงเหมือนกับอาจารย์เสนอบอกว่า เอ๊ะ เราควรจะมีหน่วยงานภายนอกเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยไหม ตรงนี้อาจารย์ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเหรอคะ
คือจริงๆต้องเรียนก่อนว่าข้อมูลที่วัดนำส่งให้ทางสำนักพุทธนะคะตั้งแต่ปีห้าแปดที่มีคำสั่งมหาเถรสมาคมมาเนี่ยก็จะพบข้อมูลอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าก่อนหน้าที่มีคำสั่งมหาเถรสมาคมเนี่ยมีวัดนำส่งรายงานทางการเงินเข้ามาเป็นหลักพันจากวัดที่มีอยู่ประมาณสี่จากตอนนั้นที่ระดาทำวิจัยก็ สามหมื่นเจ็ดพัน วัดตอนนี้ก็ สี่หมื่น กว่าวัดแล้ว
อ๋อครับ
อืม
พอมีคำสั่งมหาเถรสมาคมปุ๊บ ตัวเลขกระโดดขึ้นไปเป็น สองหมื่นห้าพัน เลยแค่ สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆนะคะ สองหมื่น ต้นๆในปัจจุบันในปัจจุบันนี้นะคะทีนี้ตรงเนี้ยเราเห็นได้ว่าอันเนี้ยถ้าสำนักพุทธเนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเอาละการตรวจสอบเนี่ยโดยการไปตรวจที่รายวัดน่ะอาจจะมีความ
ค่ะ
ต้องใช้ทรัพยากรเยอะเพราะมันคงไม่ใช่เหมือนลักษณะการสอบบัญชีของขององค์การไม่แสวงหากำไรอื่นเนาะหรือว่าบริษัทเอกชนอื่นนะเพราะว่าวัดเองก็มีมีมีจำนวนมากแล้วสำนักพุทธก็มีข้อจำกัดใช่ไหมคะงั้นการเปิดเปิดเอาข้อมูลมาทำข้อมูลภาพรวมนะเรานึกภาพอย่างนี้ว่าเอาข้อมูลมาทำข้อมูลภาพรวมแล้วเอาเทคโนโลยีเข้าไปช่วยเนี่ยโดยการอาจจะหา
อืมอืม ค่ะ
indicator บางอย่างเพื่อ detect ว่าวัดนั้นน่ะทำข้อมูลได้ถูกต้องในระดับในระดับหนึ่งนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบเป็นราย
อืม
item อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้อาจจะเหมือนกับเป็นการลดช่องว่างหรือลดช่องโหว่ที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะมีเกิดการทุจริตหรือว่าพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ขึ้นมาได้หรืออีกนัยหนึ่งนะคะถ้าสำนักพุทธทำข้อมูลในภาพรวมแล้วมีการเปิดเผยแล้ววัดเองเนี่ยเราอาจจะเพิ่มกลไกในการให้วัดเนี่ยเปิดเผยข้อมูลออกมาในระดับหนึ่งนะคะเช่นรายงานทางการเงินที่จะทำขึ้นเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นรายงานแบบสมุดรายวันอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เอา
ครับ
ค่ะ
ภาพใหญ่ของวัดก็ได้เนี่ยเปิดเผยออกมาให้กลไกทางการเปิดเผยข้อมูลเพื่อเกิดความโปร่งใสเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีกลไกการตรวจสอบหรือว่าตรวจตราจากภาคประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆตรงเนี้ยเนื่องจากว่าช่องโหว่ที่สำคัญอันนึงก็คือว่าตอนนี้ข้อมูลที่มันถูกจัดทำขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบใดเลยแล้วก็ไม่ได้มีการเผยแพร่เราเราไม่พูดถึงเผยแพร่ก็ได้ค่ะแต่อย่างน้อยต้องเปิดเผยเปิดเผยในแง่ที่ว่าให้คนสามารถเข้าไปดูได้เช่นคนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาวัดอย่างเช่นถ้าเรายกตัวอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงการมีสถาบันการศึกษาเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ให้สถาบันการศึกษาเนี่ยก็อาจจะเข้าสถาบันการศึกษานั่นแหละก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปช่วยวางระบบด้วยและส่วนหนึ่งก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการตรวจตราให้ข้อมูลเนี่ยถูกจัดทำขึ้นได้อย่างถูกต้องครบถ้วนมากขึ้นนะคะอันนี้ก็กลไกในการเปิดเผยเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้การตรวจสอบมันเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหน่วยตรวจสอบอิสระหรือหน่วยตรวจสอบจากภายนอกเป็นการเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะช่วยตรงนั้นลดภาระได้ด้วยอะไร
อืม อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ณดามองว่าเงินที่เรียกว่าจะเสี่ยงต่อการทุจริตเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐ หรือว่าเงินจากการบริจาคในตู้เช่าวัตถุมงคล อาจารย์มองยังไงครับ
อืม เพราะมาจากหลายช่องทางเหมือนกันนะคะ
เออ
ค่ะคือจริงๆเงินอุดหนุนจากรัฐไปสู่วัดเนี่ยนะคะมีไม่เยอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ววัดที่จะได้รับเงินอุดหนุนเนี่ยก็ไม่ได้มีเยอะอะค่ะวัดจำนวนมากเลยเนี่ยเป็นลักษณะของการรับเงินรายได้หลักมาจากเงินบริจาคคืออาจจะมารูปแบบจากการเปิดตู้บริจาคหรือว่าบริจาคโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงนี้เรื่องการเปิดตู้เรื่องการบริจาคเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เอ่อเราน่าจะคุยกันจริงๆจังๆสักทีเนาะว่าทุกวันนี้ถ้ามีจิตเอ่อศรัทธาอยากจะบริจาคเงินที่จะไปบำรุงหรือว่าพัฒนาวัดเนี่ยก็น่าจะบริจาคผ่านกลไกในเรื่องของ
อืม ครับ อืม
e-donation เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยสรรพากรก็จะมี
อืม
record เอาไว้ชัดเจนแล้วมันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำบัญชีด้วยอันนี้ถ้าหากว่าเอ่อเอ่อฆราวาสหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเข้าใจถึงการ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 ทำงานแบบนี้เนี่ยว่า
ค่ะ
e-donation มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการบันทึกข้อมูลเนี่ยการการบริจาคผ่าน e-donation ก็จะน่าจะเป็นช่องทางที่เราช่วยกันรณรงค์แล้วก็ส่งเสริมมากขึ้นจริงๆตรงเนี้ย รายได้วัดตรงนี้ค่ะถ้าหากว่ามันมาจากช่องทางผ่านการบริจาคใน e-donation เนี่ยมันจะมีหลักฐานประกอบการการการบริจาคอยู่แล้วชัดเจนแต่ถ้ามาด้วยเงินสดหิ้วมาเลยเนี่ยบางทีมันก็ต้องเรียนตรงๆว่าถ้าวัดไม่ได้ออกใบอนุบาอนุโมทนาบ้างหรือว่าเอ่อรับมาแล้วไปอยู่ตรงไหนอันนี้ถ้าหากว่ามันไม่มีกลไกในการเอ่อทำระเบียบรายรับรายจ่ายไว้เนี่ยระเบียบรับจ่ายไว้นะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
จริงๆตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เอ่อขาดมีมีความเสี่ยงได้แม้แต่เงินอุดหนุนของรัฐเองไอ้การที่วัดมีช่องโหว่อยู่เยอะเนี่ยเงินอุดหนุนของรัฐที่บอกว่าอาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับว่ากรณีเงินทอนวัดเนี่ยก็เป็นเรื่องของเงินอุดหนุนวัดนะคะเพราะว่าพอวัดมีช่องโหว่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า
ครับ
ไอ้เงินอุดหนุนรัฐนี่แหละกลายเป็นช่องที่ทำให้หน่วยงานที่ควรจะทำหน้าที่ในการติดตามการทำการการบริหารวัดเนี่ย
อืม
เป็นคนทุจริตเสียเองเนี่ยอันนี้มันก็เป็นช่องโหว่ที่สำคัญมันเห็นว่าวันนี้เราอาจจะต้องมารีบพูดกันแล้วว่าเราจะช่วยกันทำยังไงที่จะปิดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ก็เลยคิด
อืม
อืม
ว่าการการเร่งทำให้ การบริหารจัดการวัดเนี่ยมันเข้าสู่กลไกในเรื่องของธรรมาภิบาลมากระบบธรรมาภิบาลมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ลดความเสี่ยงตรงนั้นลงไปได้อะค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ อย่าง อย่างกรณีเรื่องของวัดเล็ก ๆ เองนี่ ถ้า ถ้า ถ้าเราจะทำตามข้อเสนอที่ ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่เรากำลังคุยกันเนี่ยค่ะ คือวัดเล็ก ๆ เองอาจจะต้องมีพี่เลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ หรืออาจจะต้องมีการส่ง เอ่อ ผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีอะไรไป ไปอบรมหรือไปดูไปเพื่อที่จะไป เอ่อ เหมือนให้ ให้ ให้ข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ กับวัดเล็ก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีความอาจจะยังไม่พร้อม อาจจะเหมือนกับว่า อ่า มีความรู้ในเรื่องของการจัดทำรายละเอียดของบัญชีอาจจะไม่ได้มีความรู้มากสักเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
ค่ะจริงๆเรื่องความการให้ความรู้หรือว่าการทำให้เนี่ยเราไม่ได้ถ้าถ้าวางระบบกันดีๆแล้วคิดค่อยๆปิดปิดข้อจำกัดเอาใช้คำนี้แล้วกันไม่อยากจะเรียกว่าปิดปิดข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในอย่างวัดเล็กๆเองเนี่ยที่มีพระจำพรรษาอยู่แค่รูปเดียวหรืออะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเราใช้กลไกการดึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนหรือว่าชุมชนเข้าไปช่วยเนี่ย
อืม อืม
จริงๆแล้วมันสามารถที่จะวางระบบแล้วก็บริหารจัดการที่มันง่ายขึ้นได้เพราะจริงๆแล้วการทำบัญชีวัดนะคะยิ่งวัดเล็กๆเนี่ยแหล่งรายรับรายจ่ายมันไม่ได้มีความซับซ้อนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ครับ
เพราะจริงๆแล้วอาจจะไปช่วยวางระบบไว้ให้ก่อนแล้วก็อาจจะเตรียมไว้ให้ท่านเนี่ยคีย์ข้อมูลแค่เฉพาะนำเข้าข้อมูลแค่เฉพาะเอ่อเอ่อเวลาท่านเกิดเงินไหลเงินเงินเข้าเงินออกเงินเข้ามาเท่าไหร่เงินออกที่ไหนก็ลงบัญชีไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความยากเพราะว่าจริงๆแล้วการทำบัญชีค่ะแม้แต่แม้แต่บริษัทเอกชนเองนะถ้าหากว่าเอ่อเอ่อเอ่อความซับซ้อนของธุรกรรมไม่ได้มากอะค่ะก็สามารถที่จะเอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้าไปช่วยได้นะคะเพราะจริงๆแล้ว
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นแค่ท่านลงรับลงจ่ายให้ให้ถูกช่องเท่านั้นเองว่าเอ่อวันนี้นะจ่ายเป็นเท่าไหร่จ่ายจากบัญชีธนาคารอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจ่ายเป็นเงินสดที่หักออกจากเงินสำรองในในในวัดอย่างเงี้ยมันก็จะกระทบยอดบัญชีได้อยู่แล้วถ้าเราวางระบบเอาไว้เรียบร้อยอันเนี้ยมันก็จริงๆแล้วถ้าถามว่ามันมีความยุ่งยากไหมแล้วก็มันมันให้มันให้ความรู้ได้ยากไหมมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเพียงแต่ว่าระบบมันต้องขึ้นไปก่อนแล้วก็อาจจะอาจจะเรียน ถวายระบบให้วัดไว้แล้วก็อาจจะบอกวัดที่คนที่จะดูแลให้กับวัดเนี่ยอาจจะทำแค่ธุรกรรมเล็กๆเอาแค่ว่า
อืม
คีย์ข้อมูลเข้ารายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆถ้ามีปัญหากับระบบก็อาจจะเนื่องจากว่าเราดึงภาคประชาคมเข้ามาใช่ไหมคะดึงชุมชนเข้ามาก็คนที่เป็นคนนำเสนอระบบนั่นแหละค่ะก็อาจจะต้องเอ่อเป็นคนมาช่วยแก้ไขให้ถ้าหากมีปัญหาแต่ว่าจริงๆแล้วมันทำได้มันทำได้แน่ๆแต่เพียงแต่ว่าจะเปิดประตู
อืม ค่ะ อืม
อืม
ให้มีคนที่เป็นจิตอาสาต่างๆเนี่ยเขาเข้าไปช่วยทำหรือเปล่าหรือแม้แต่ถ้าวัดมีรายได้เนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
ถ้าวัดมีรายได้จริงๆอ่ะจะจ้างก็ยังได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
อืม
เรื่องพวกนี้มันไม่ได้ยากอะค่ะมันใช้โปรแกรมช่วยได้ง่ายมากถ้าจะทำจริงๆเพราะระบบบัญชีวัดเท่าที่นัดดาศึกษาดูเนี่ย
ค่ะ
แหล่งรายได้ไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆถ้าจะเปิดประตูให้ทำค่ะ
อืม อืมค่ะ
ครับ โอเคครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับอาจารย์ณดาครับ
ยินดีค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ